อ่าครับผมป๊อปนะครับ Red Car Center นะครับ เดี๋ยว เอ้ยเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดโอนให้ก็ได้นะ หกสิบพอ
อุ้ย
เกิน
เดี๋ยวเอาเศษให้
ไม่เป็นไรเจ็ดบาท
ครับครับ ขอบคุณครับ อ่ะ Accord สองพันสิบหก รุ่นนี้เป็น keyless แล้วนะ เดี๋ยวหาไม่เจออ่ะ อันไหนอ่ะ แบตจะหมดก่อนเนี่ย หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ Accord จี เก้า ห้ากสองเจ็ดเก้าล้อยี่สิบนะ Stamford สองสี่ห้าสามห้า อาร์ ยี่สิบนะครับ รถยังไม่ได้มีการโหลดนะ เก็บสีให้แล้วนะฮะ เก็บสีให้แล้วไม่ได้มีการโหลดนะ รถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิม อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ เก็บสีนี่เก็บเฉพาะตรงที่เป็นพลาสติกนะฮะ รอบล่างชุดแต่งรอบคันนะเดี๋ยวไปลองวิ่งดูซิเป็นไง เป็น หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ อี แอล นะฮะโอ้โหอย่างร้อน เป็น push start นะ keyless จี เก้า ก็จะดีกว่า จี แปด อย่างหนึ่งนะครับ มันหน้าตาคล้ายๆก็จริงแต่คอนโซลเขาจะเรียบเรียบๆนะ แอร์ auto synchronize ปรับอุณหภูมิฝั่งนี้ อ่า เบาะไฟฟ้านะฮะสองสองตัวนะ เบาะไฟฟ้ามี econ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะเติม E ยี่สิบ E แปดห้า ได้ด้วยนะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ book service ยังอยู่นะ ทุกอย่างมีครบนะครับ เข้าศูนย์ตลอด รถวิ่งมาแสนสองนะ อุณหภูมิสี่ห้าสุดยอดแล้ว เดี๋ยวลองไปดูเครื่องเกียร์เป็นไง ก็จะ warm ปกตินะฮะ รถสตาร์ทมาครั้งแรกของวันนะ แท่นเครื่องยังดีนะฮะ แท่นเกียร์ปกตินะ เสียดายไม่มี paddle shift จะเป็น auto ห้า speed นะครับ แล้วก็มีม่านหลังนะ ม่านหลังนะฮะ ก็เป็นตัวท็อปของ สองจุดศูนย์ แหละนะ ยังไม่มีซันรูฟ แล้วก็มีม่านข้างให้ด้วยนะฮะ กุญแจเป็น keyless แล้วนะ ภายในสะอาดครับ เจ้าของรักษามาดีเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ เดี๋ยวลองไปวิ่งกันดูชึบมินิมา อ่า ก็จะไม่ได้ขับเร็วนะครับ ผมก็จะแค่ลองดูว่าช่วงล่างมีเสียงอะไรดังไหมนะ เพราะว่าขับไปข้างนอกถนนมันเรียบๆ มันก็จะไม่ค่อยรู้อยู่ดีฮะพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะ สี่ทิศทาง เบาะไฟฟ้า memory สองจุดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลองใส่เกียร์ถอยหลังดูก่อน ใส่เกียร์ถอยหลังดูก่อนนะฮะว่ากระจกข้างมันพับลงให้ไหม ใส่เกียร์ถอยหลังไว้ก่อนนะ ไม่พับนะฮะแต่มันมีกล้องหลังนะอ่ามันมีกล้องหลังก็คือไอ้ขีดๆนั่นนะคือแนวแนวล้อเรานะฮะแนวกันชนเรา มีกล้องหลังมาให้นะครับถ้าใครจะไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็ได้ อาร์ ยี่สิบ ก็อะไรเยอะนะครับใช้กับ อาร์ สิบแปด ได้เลยนะฮะบางตัว แล้วก็เครื่อง เชียงกงก็ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะครับท่อนตรง รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะเข้าศูนย์ตลอดมี cruise control ด้วยนะ econ ทำงานนะฮะ ช่วงล่างเงียบนะครับเราไม่ได้โหลดนะคันนี้เนื่องจากว่ายังไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่ายังไงนะฮะแต่ว่าเรามีล้อไปให้ละเพิ่มความเกาะถนนขึ้น ถ้าโหลดมันก็จะกระด้างหน่อยนะครับแต่อันนี้เรายังไม่ได้โหลดเนื่องจากช่วงล่างเขายังดีมากนะไม่กล้าทำนะฮะ เผื่อผู้ใหญ่ได้ไปอยากได้นุ่มๆเนี่ยล้อสิบเก้าเกาะถนนดีอยู่แล้วก็ได้โช้คดีๆเดิมๆไป เป็นเปียโนลายไม้นะหรือ piano black นี่แหละ มีลายส่วนตัวผมแม่งเรียกว่าอะไรฮอนด้า ลายงูเหลือมอะนะ อ่า ก็เป็น วัสดุเปียโนถ้าเป็นสีดำก็จะเป็น piano black ครับอันนี้ก็เป็นเปียโนลายนะ ลายไม้สวยครับคอนโซลกงคอนโซลเกียร์เรียบร้อยนะฮะมีเท้าแขนให้ ไฟ มีหมดนะฮะ อ่าอันนี้ยังไม่มีไฟส่องกระจกส่องหน้านะ ไม่มี ไฟ รถปกติครับศูนย์ช่วงล่างอะไรปกตินะครับ เครื่อง สองพัน กับรถที่หนัก ตันสี่เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรมากนะฮะ ก็จะ ออกตัวช้ากว่านิดนึงแต่ว่าความเร็วปลายอ่ะคอยเคยลองขับก็ร้อยร้อยแปดสิบสองร้อยได้สบายๆนะ ไม่ต้องห่วงอัตราการกินก็อยู่สัก สิบแปด เอ้ยสิบสอง สิบสามโลลิตรนะฮะ อาร์ ยี่สิบ ก็เป็นเครื่องเดียวกับ เอฟ ดี แต่ว่า ซี ซี เยอะกว่าดูแอร์ออโต้ทำงานดีไหมนะ ปรับอุณหภูมิขึ้น อ่าแอร์ออโต้นะครับว่าปรับเป็นสามสิบเอ็ดพัดลมก็เบาลงเองนะ ปรับสิบเก้าพัดลมก็เป่าเองนะฮะ โอ้ย มีจอสองจอเลยอะงง ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นของโรงน่าจะของโรงงานนะ แต่ว่ามันมีคนรับปลดอยู่ครับ ปลดจอให้เป็น Android นะ อ่ารถวิ่งดีนะครับรถวิ่งดีช่วงล่างเงียบนะฮะ อืม นุ่มๆนะฮะ นุ่มๆ ถ้าเป็น F ถ้าเป็น เอฟ ดี ก็จะแวดกว่านี้หน่อยนึงนะฮะ อันนี้รอบเขาจะน้อยกว่า แต่ว่าเรื่องความแวดนี่สู้ เอฟ ดี ไม่ได้ได้ไปต้องเอาไป remap หน่อยนะครับ รถสมัยใหม่นะ remap ให้คันเร่งมันเบานะฮะ จะได้วิ่งอยู่ คือวิ่งอาจจะอัตราเร่งอะไรอาจจะดีขึ้นหน่อยนึง เนื่องจากลิ้นปีกผีเสื้อมันไม่โดนพันธนาการนะฮะ พอปลดออกแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้คันเร่งรถเบานะครับ แล้วก็ในส่วนของเวลาเราเร่งแซงหรือใช้ความเร็วเนี่ย มันไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะนะ อันนี้กล้องถอยหลังนะ ถอยไปครับ ตราบใดที่เส้นไม่ไปโดนรถคันอื่นนะ ก็จะเป็นแนวของเขานะฮะ ตราบใดที่เส้นมันยังไม่โดนนะ ก็แสดงว่าเราจะไม่ชนนะฮะ ข้างๆนะ ข้างหลังก็ดูเองว่ามันชิด แล้วมันจะโดนไม่โดน จี เก้า ก็เป็นรถยังใหม่อยู่นะครับ คันนี้ สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะ เนี่ยกล้องเขาก็มีบอกอยู่นะฮะ ให้เราเลือกได้นะ มานี่ นี่กันชน รถเครื่องดีเกียร์ดีมากครับผม ปกติไม่มีสถานนะ ช่วงล่างนิ่งอยู่ ไม่มีสถานแอร์เย็นนะ นี่ขนาดจอดตากแดดนะ แต่ Accord ยังสู้ Camry ไม่ได้อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมที่ผมคิดนะ เพราะว่าเขาอะไม่ยอมมีเบาะ ไม่ยอมเป่าตูดอะถ้ามีเบาะเป่าตูดนะเฟี้ยวเลย อ่า มีเบาะเป่าตูดเยอะเลยมีไล่ฟงไล่ฝ้าครบนะครับ ม่าน ม่านก็เปิดปิดได้นะ ใช้งานปกตินะฮะ อ่า ครับผม ยังไงก็ฝากไว้กับ Accord นะครับ จี เก้า สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ในสิ่งที่สมบูรณ์นะฮะ มือเดียวป้ายแดงลูกค้า ขายนะฮะ แล้วก็ไปซื้อ Accord เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไปซื้อรุ่นไหนนะฮะ ก็รถพร้อมใช้ครับ ไม่ได้โหลดนะฮะ นุ่มๆ เดิมๆ นะฮะ เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่ได้ขัดสีนะ เดี๋ยวมันต้องเงากว่านี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงขายไปแล้วนะฮะ ใครสนใจก็จะส่งคลิปนี้ให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ป๊อปนะครับ เบสคาร์เซ็นเตอร์ครับ ขอบคุณมากครับ